สวัสดีค่ะจากร้านชื่อนหวาาซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เป็น a นะา m o r Fit T-Rip Pro นะคะของคุณผีปลาช่อนะคะส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะอาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะอันนี้เสียบใส่ชาร์จนะคะถอดส่ยชาร์จเสียบใส่ชาร์ทถอดส่ยชาร์จนะคะนี่นะคะ ้อใส่ชาร์จเครื่องไม่หลับแล้วนะคะปุ่มเล็กปุ่มแบ็ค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 ปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพเลื่อนด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงเ่อนขึ้นเดินลงนี่นะคะ พวกนาฬิกามาฟิตนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสาม,มารถติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ